โค้งสุดท้ายก่อนเปิดตัว iPhone 17 รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Apple เตรียมเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ในงาน All Dropping วันที่ เก้า กันยายนนี้ที่ Apple Park เมกา ปีนี้ Apple ขนมาทั้งหมด สี่ รุ่นเช่นเคย iPhone 17 ธรรมดา iPhone 17 Air ที่บางเพียง ห้าจุดห้า มิลลิเมตร เบาแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กรัม ถือว่าเบาที่สุดตั้งแต่มี iPhone มา และ สอง รุ่นท็อป iPhone 17 Pro กับ Pro Max ที่อัปเกรดด้วยชิป เอ สิบเก้า Pro และ RAM สิบสอง กิกะไบต์ จัดเต็มสุดพลัง และเมื่อพูดถึง iPhone รุ่นใหม่ บอกเลยว่าต้องมาพร้อมการปกป้องขั้นสุด ฟิล์มกระจกโฟกัส Ultimate ตัวจริงเรื่องความแข็งแกร่ง ทนแรงกระแทกสูงสุด สอง เมตร และกันรอยได้กว่า สามพัน ครั้ง พร้อมรับประกัน หนึ่ง ปีเต็ม และไฮไลท์ของปีนี้กับการปรับโฉมใหม่ ดีไซน์กล้องหลังเปลี่ยนเป็นแนวนอนแบบบาร์แปลกตาสุดๆ มาพร้อมสีใหม่อย่างฟ้าอ่อน น้ำเงินเข้ม และส้มสดที่รอบนี้น่าจะมาจริงๆ บวกกับสีคลาสสิกที่ยังคงมีอยู่เช่นเดิม และชิปเซ็ตรอบนี้มากับชิป เอ สิบเก้า ลื่นไหลยิ่งกว่าเดิม พร้อมรองรับ Wi-Fi เจ็ด เล่นเกมหรือทำงานก็ไม่ร้อน เพราะมีระบบระบายความร้อน Vapor Chamber ที่คาดว่ามาแน่ๆรอบนี้ อ้างอิงจากบัตรเชิญที่โลโก้ Apple จะมีดีไซน์เป็นสีเดียวกับกราฟความร้อน ส่วนกล้องหน้าอัปเกรดเป็น ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซลทุกรุ่น ส่วนรุ่น Pro ได้กล้อง telephoto สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ถ่ายวิดีโอระดับ แปด เค กันไปเลย ส่วนกำหนดการ เก้า กันยายนนี้เวลาเที่ยงคืน หรือวันที่ สิบ นั่นเอง และเริ่มเปิดจองวันที่ สิบสอง กันยายน หนึ่งทุ่ม และรับเครื่องล็อตแรกพร้อมวางจำหน่ายจริง สิบเก้า กันยายน พร้อมกันทั่วโลก สรุปง่ายๆ iPhone 17 ปีนี้ พลิกโฉมใหม่ บางกว่า เบากว่า แรงกว่า และกล้องโหดกว่าเดิม อย่าลืม ปกป้อง iPhone 17 ของคุณด้วยฟิล์มกระจกโฟกัส Ultimate ตัวจริงเรื่องความแข็งแกร่ง